รักตัวเองเท่ากับเห็นแก่ตัว คุณคิดอย่างนั้นไหม มีคนเคยบอกว่า ในตัวเราจะมีหมาป่าอยู่สองตัว หมาป่าแห่งความรัก และหมาป่าแห่งความกลัว บางก็ว่าเป็นหมาป่าแห่งความเกลียดชัง ถ้าเราให้อาหารหมาป่าตัวไหนมาก มันก็จะโต คุณเคยกลัวที่จะเห็นแก่ตัว จนไม่กล้ารักตัวเองบ้างไหม ฉันเองก็เคยเป็นอย่างนั้น จนวันหนึ่ง ในวันที่ท้องฟ้าของคุณเป็นสีดำ โลกของคุณดูมืดไปหมด มองไปทางไหนก็เหมือนไร้ทางออก มันคือวันที่คุณต้องกอดตัวเองให้แน่นที่สุด บอกรักตัวเองให้มากที่สุด จนคุณเชื่อ หมดหัวใจ ว่าคุณรักตัวเองได้มากพอ มันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการเรียกสติให้กลับมาอยู่กับตัว จงกอดตัวเองให้แน่นที่สุด และบอกรักตัวเองให้มากพอ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า คุณมีค่า และมีความหมาย คุณถึงได้เกิดมา บนโลกใบนี้ ใช่ มันอาจจะมีบางอย่าง ที่คุณมีส่วนทำให้มันผิดพลาด ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หรือมีใครพยายามบอกคุณว่ามันเป็นความผิดของคุณ จงกล้า ที่จะรักตัวเอง จงเมตตา ที่จะให้อภัยตัวเอง และโปรดเข้าใจว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่ใครๆ ก็ผิดพลาดกันได้ ไม่มีใครที่เพอร์เฟกต์ ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด คุณไม่ได้เป็นคนโง่ ถ้าคุณเคยให้อภัยคนอื่นได้ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องให้อภัยตัวเองบ้าง ถ้าวันนี้คุณรักตัวเองให้มากพอ จงให้อภัยตัวเอง และบอกตัวเอง ให้คุณได้ไปต่อ อย่าให้หมาป่าแห่งความกลัว ที่ใครๆจะมองว่าคุณเห็นแก่ตัว มาทำให้หมาป่าแห่งความรัก ต้องหดตัว รักตัวเอง เท่ากับเห็นแก่ตัว มีแต่คนที่เห็นแก่ตัวเท่านั้นแหละ ที่บอกคุณ